สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักโรงเรียนธรรมชาติในประเทศสวีเดนนะคะ ที่เราเดินไปนั่นคือโรงเรียนสอนเกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ ที่นี่นินาซัม ทุกเขตเทศบาลนะคะ จะมีโรงเรียนสอนเกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ ธรรมชาตินอกบ้านนะคะ ไม่ได้นั่งเรียนอยู่แต่ในห้อง คือเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ ที่มาที่ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พืชต้นไม้ แม่น้ำ หรือว่าสัตว์ต่างๆนะคะ ที่นี่จะมีสอนหมดเลยค่ะ แต่ละโรงเรียนในเขตเทศบาลนะคะ ก็จะพานักเรียนมาที่โรงเรียนธรรมชาติ หรือไม่ก็ นักวิชาการเกี่ยวกับธรรมชาติก็จะไปสอนแบ่งปันเอาตัวอย่างไปให้ชมที่โรงเรียนนะคะ ที่เราพาท่านผู้ชมมาชมนี่เป็น โรงเรียนนะคะ ที่เห็นเป็นสีแดงๆนั่นคือโรงเรียนสอนธรรมชาตินะคะ ก็จะติดกับทะเลสาบ ที่นี่จะ ทำให้เราเห็นว่าเขามีบ้านนก ซึ่งที่นี่เขาจะอนุรักษ์เกี่ยวกับธรรมชาติมากๆ นกบางครั้งนกไม่สามารถสร้างรังเองได้ เขาก็มาสร้างรังให้นะคะ เพื่อให้นกได้มาไข่แล้วก็มีอาหารกินด้วย ทะเลสาบที่เราเห็นนั่นปลาเยอะนะคะ อันนี้เป็นเห็ดค่ะ จากตอไม้ที่ตายแล้ว ก็เราก็ถ่ายมาให้ชมนะคะ รังนกก็จะมีหลายที่เลยค่ะ บริเวณนี้ทั้งหมดค่ะ เป็นโรงเรียนสอนเกี่ยวกับธรรมชาติหมดเลยค่ะ เราเคยมาเรียนนะคะ วิชานี้ตอนเราเรียนเกี่ยวกับดูเด็กนะคะ สนุกมากค่ะ มีกิจกรรมให้เล่นด้วย และให้เราชิมเปลือกไม้ด้วยค่ะ มีเรียกมีกล้องขยายให้เราส่องดูถึงธรรมชาติ ซึ่งสวยงามมากๆค่ะ อันนี้ยอมรับเลยว่าสุดยอดจริงๆ ตอนช่วงที่เรามาที่โรงเรียนและเราถ่ายวิดีโอนี้นะคะ ก็แสงแดดสวยงามมากค่ะ เราเลยเก็บบรรยากาศมาฝาก แล้วเราก็ได้ยืนนิ่งๆ เราก็ได้ฟังเสียงนกมันร้องอะค่ะ คือมันธรรมชาติมากๆ เรารู้สึกดีมากๆเลย แล้วพอเรายืนนิ่งๆเนี่ย เสียงนกตรงนี้เนี่ย จะยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ คือนั่นหมายความว่านกเขารู้สึกปลอดภัยอะค่ะ ที่มาอยู่ตรงบริเวณนี้ ต้นไม้แต่ละต้นนะคะ บริเวณนี้จะน่าจะหลายสิบปีนะคะ ต้นใหญ่มากๆค่ะ อีกไม่นานค่ะ ก็จะแตกใบ แล้วเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนช่วงที่เขาแตกใบเต็มไปหมดเลย ก็จะเขียวชอุ่มมากๆค่ะ บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านนกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนต้นไม้สองต้นนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เราจะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมชัดๆนะคะ แต่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้แล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่า เขามีความคิดในด้านจิตรกรรมที่อนุรักษ์ด้านธรรมชาติจริงๆ นี่ค่ะโรงเรียนนี้เรามาวันนี้เนี่ยเขาปิดค่ะ ข้างในเราเข้าไปไม่ได้ ข้างในจะมี สัตว์ต่างๆให้เราดูเกือบทั้งหมดเลยนะคะ บริเวณนี้เป็นที่นั่งสำหรับที่แต่ละ กลุ่มมาที่นี่นะคะ ก็มานั่ง สอนวิชาเกี่ยวกับธรรมชาติกันด้านนอก อากาศสดชื่นมากค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วเราก็ระหว่างทางเราก็เจอต้นหอมป่านะคะ เราเด็ดมาดมค่ะมันใช่เลยต้นหอมป่าค่ะ กินได้นะคะ แต่เราเห็นว่ามันผอมไปเราเลยไม่เก็บค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ถ้าจะทำผัดไทยนี่ไปเก็บมาได้เลยค่ะ มาใส่ผัดไทย กลิ่นจะคล้ายๆหอมคล้ายกระเทียมประมาณนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ชมธรรมชาติไปพลางๆนะคะ แล้วก็เราก็เก็บน้องห่านมาให้ชมด้วยค่ะ เพราะ Nynäshamn นี่ห่านกับเป็ดเยอะมาก สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์ เพื่อนๆทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเรากำลังไปเที่ยวหานะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ